สองพันยี่สิบ Toyota Yaris Ativ ไมล์ หกพัน Toyota Yaris Ativ ไมล์ หกพัน ผ่อนเพียงวันละ สองร้อย กว่าบาท หรือเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาท คุณก็จะได้ขับ Toyota Yaris Ativ ไมล์ หกพัน สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พิเศษจริงๆนะ ต้องขอบอกเลยว่าแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ วันนี้ถึงคิวของ Eco Car จาก Toyota นะฮะ มาในสไตล์ซีดานแบบ Yaris Ativ ความพิเศษของมันนะเลขไมล์แค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ที่สำคัญอายุรถยังไม่ถึง หนึ่ง ปีเลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ไมล์ หกพัน Toyota Yaris Ativ นะ ต้องถือว่าเป็น Eco Car ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบ บอกเลยนะว่าว่าออกจากโรงงานนี่ยังไม่ถึงปีเลยนะฮะ วันนี้มาอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้ว คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ แต่เป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวนะ เป็นรถยึดจาก Toyota Leasing เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อย ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้น้อยมาก ๆ ครับ แค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ความพิเศษของมันนะ ตัวนี้ผิวพรรณนี่ถือว่าดีมาก ๆ นะ ผิวพรรณค่อนข้างสดใสสวยงามออกแดดแล้วเป็นประกายนะฮะ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้เท่ ๆ แล้วด้วยนะครับ กระจังหน้ามาแบบใหม่เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะ แต่ว่าได้เลขไมล์ หกพัน ผิวพรรณสดใสสวยงาม เปล่งปลั่งเป็นประกายเมื่อออกแดด ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะฮะ ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าเราจะได้สภาพได้เลขไมล์ที่สำคัญ สเปคเดิมนี่เป็นล้อกระทะ ผมเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ให้เลยนะท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แม็กมือสองนะครับ เป็นแม็กใหม่ป้ายแดงแกะกล่องเลยนะฮะ แต่ยางนี่ยางของโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นล้อแม็กตัวนี้นะฮะผมให้มาที่ในสไตล์หน้าเงาร่องดำสี่รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้านะฮะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า เลยนะฮะ ยางให้มาที่เบอร์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ล้อแม็กขอบ สิบห้า ได้ยางเดิมจากโรงงานเป็นยางดันลอปนะฮะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ พร้อมตัวรถเลยนะฮะ สัปดาห์ที่ เจ็ด ปี สองพ พันยี่สิบ ดอกยางยังสวยยังลึกยังนิ่มอยู่ใช้ได้อีก สาม ปีสบายๆนะครับเนี่ยสวยงามโครงสร้างด้านในก็เดิมๆสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมภาษีหมดกลางปีนะฮะกรกฎาคมหกสี่ใช้ได้ถึงกลางปีเลยนะครับกระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นแต่มีฟิล์มให้เรียบร้อยมีกันสาดให้เสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถนะฮะไม่มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry นะครับอันนี้เจ้าของเดิมก็ตกแต่งเบ้ารองกันกระแทกมาให้เล็กน้อยนะผิวพรรณก็ค่อนข้างเดิมนะอาจจะมีสะเก็ดหินอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็ไม่อยากไม่อยากทำนะไม่แนะนำให้ทำนะเพราะทำแล้วเดี๋ยวผิวมันจะไม่ค่อยเดิมแต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ผิวเดิมหมดนะฮะก็สีก็ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วมีสะเก็ดหินนิดหน่อยเป็นธรรมชาติแต่ด้านหลังนี่ก็เป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะเป็นล้อดัมเบรกนะฮะล้อแม็กก็เบอร์เดียวกันเลยนะฮะขอบ สิบห้า หน้าเงาร่องดำยางปี สองพันยี่สิบ พร้อมตัวรถดอกยางยังสวยยังนิ่มยังคมอยู่นะใช้ได้สบายๆอีก สาม ปีนะฮะโครงสร้างเดิมหมดนะครับ อ่ะเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะฮะสิ่งแรกที่เราอยากให้ดูเราอยากให้ดูแผ่นเพลทตรงนี้นะที่ผมบอกว่าอายุยังไม่ถึงปีเนี่ยฮะผลิตนะฮะจากโรงงานนะครับไม่ใช่ขายหน้าโชว์รูมนะผลิตจากโรงงานมิถุนายน สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นคันนี้ออกจากโรงงานโตโยต้ายังไม่ถึง หนึ่ง ปีเลยนะเพราะฉะนั้นยังเหลือ warranty ห้างอีก สอง ปีกว่าๆนะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะฮะสติกเกอร์สวยงามไม่เคยมีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาไม่มีร่องรอยของการพ่นใดๆทั้งสิ้นนะตัวนี้ใช้รหัสเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ นะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะเลขตัวถังนะ เอ็ม อาร์ สอง บี อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะก็สภาพเดิมหมดนะฮะจากโรงงานผิวพรรณเดิมๆซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยพ่นนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยพ่นนะฮะอ่ะดูเม็ดอาร์คกันต่อ โอ้โหค่อนข้างเหนียวนะท่านผู้ชมเพราะว่ารถยังใหม่อยู่ไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะตะเข็บเดิมหมดนะฮะสวยงามเดี๋ยวผมค่อยๆดึงไปทีละส่วนละอันโอ้ค่อนข้างเหนียวมากๆนะท่านผู้ชมนะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะอ่ะด้านบนกันบ้างนะฮะ ด้านบนกันบ้าง อึ๊บโอ้โหเหนียวมากครับท่านผู้ชมนะรถมันยังใหม่อยู่อ่ะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามมากๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามมากๆนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะ อ่าสภาพนี้ผมอาจจะไม่ต้องบรรยายเยอะนะฮะเพราะว่าบอกเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงอะไรสักเท่าไหร่นะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตลอดทั้งแนวน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดนะซอกในเดิมหมดนะครับ โอเค อ่ะเรามาต่อที่ด้านหลังเลยนะฮะอ่ะก็ให้ดูนะฮะว่าซอกในเดิมหมดนะครับน็อตเดิมหมดตัวอักษรคมกริบนะครับไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยเคาะอะไรแต่อย่างใดอ่ะดึงมาดูกันต่อเลยสำหรับเม็ดอาร์คนะฮะ โอ้ยค่อนข้างเหนียวมากฮะ ดึงยากนิดนึงนะฮะเพราะรถใหม่ไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับอึ๊บ เดี๋ยวโทษนะฮะอึ๊บโอ้โหดึงยากนิดนึงนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะอ้าวไหนๆดึงก็ดึงดึงมันให้หมดเลยละกันนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามของได้ต้องมีรอยแหว่งที่ซ้ายและขวาตรงนี้ด้วยนะผิวพรรณด้านในเดิมหมดนะฮะ รอบนอกยังมีเก็บบ้างนะถ้ายังได้มีเก็บกันชนนิดๆหน่อยๆนะฮะมีรอยขีดข่วนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูฝาท้ายกันดีกว่านะครับอ่ะใครที่ไม่ชอบสไตล์ฮัชแบ็กนะฮะอยากจะเก็บของเก็บสัมภาระมีความเป็นส่วนตัวต้องเลือกสไตล์ซีดานนะครับคันนี้อ่ะเปิดมาดูเลยฮะโครงสร้างด้านในก็เดิมๆนะฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บตรงแนวนะฮะกระจกเดิมของ Toyota พร้อมกับฟิล์มและไลฟ้านะฮะ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะอยู่ครบโอ้ฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะขอประทานอภัยนะฮะแต่ว่าตะเข็บตรงนี้ก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะฮะแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บฮะรูกลมคมกริบตะเข็บเดิมสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะฝาโปรงตะเข็บเดินตรงแนวสวยงาม นะอ่ะ มีถาดรองกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับอ้าว ขออนุญาตเอาออกมาดูนะฮะอ้าวเราจะมุดไปพร้อมๆกันฮะท่านผู้ชมมีไฟส่องสว่างให้นะฮะด้านหลังก็สวยงามเดิมๆนะครับนะรูกลมคมกริบกริบนะฮะคมตรงแนวตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะพื้นล่างก็สวยงามมากๆเลยฮะพรมเพิ่มอะไรนี่ยังใช้รักษามากๆรุ่นนี้บอกก่อนนะว่าไม่มีล้อไหลให้นะฮะไม่ต้องทวงนะครับ ของเดิมๆจากโชว์รูมเขาไม่มีให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ด้วยความที่เป็นรถประมูลนะฮะจริงๆมันจะมีตัวชุดซ่อมล้อเนี่ยเป็นตัวเติมเติมน้ำยาไว้อุดรอยรั่ว นะตอนที่ไปประมูลมาเนี่ย ไม่มีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาเป็นล้ออะไหล่แบบเล็กๆให้ละกันนะล้อแบบเอาพวกล้อ วีออสลงไปพร้อมกับแม่แรงตัวถอดล้อให้ละกันก็ก็ดีใช้ง่ายกว่าตัวเติมลมนะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถประมูลบางทีก็มาตามสภาพนะฮะอุปกรณ์ครบมั่งไม่ครบมั่งอะแต่เราได้โครงสร้างเดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนหนักไม่มีร่องรอยของการตัดต่อไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมสนงสนิมอะไรไม่มีรถเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูอ่ะฝั่งนี้ก็ตะเข็บเดิมหมดนะฮะฝั่งนี้ก็จะมีตัวอักษร หนึ่ง แอล นะครับ หนึ่ง แอล คมๆสติกเกอร์อยู่ครบแนวตะเข็บเดินสวยงามฝั่งขวาก็ต้องมี หนึ่ง อาร์ นะฮะ หนึ่ง อาร์ คมๆนี่นะครับ ตรงนี้ก็มี ห้า อาร์ นะฮะ ห้า อาร์ คมๆนะฮะเม็ดอาร์คก็สวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแนวซิลิโคนสวยงาม นะฮะอ่ะขออนุญาตเก็บ อ่ะเรามาต่อที่ฝั่งนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ล้อแม็กเหมือนกันฮะสภาพยางพร้อมตัวรถเหมือนกัน สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะฮะดอกยังสวยยังลึกนะครับทั้งสี่ล้อก็จะสเปคนี้หมดนะฮะ ผิวพรรณฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีนะฮะอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะเป็นธรรมชาติปล่อยปล่อยมันไป นะฮะอ่ะซอกในนะฮะมาดูเลยตะเข็บและเม็ดอาร์คนะฮะอื้อโอ้โหเหนียวมากเลยพี่น้องเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ มีรอยแหว่งทั้งซ้ายและขวานะฮะรูกลมคมกริบนะครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม นะฮะอ่ะ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะอยู่ครบอ่ะดึงดึงมันให้หมดเลยละกันนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตะเข็บตรงแนวซอกในเดิมหมดนะครับ นะฮะดูได้เลย นะฮะอ่ะมาต่อที่ประตูคนขับกันบ้างนะฮะ ก็หัวน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยพ่นนะครับไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์ค อึ๊บโอ้โหเหนียวทุกบานเหนียวทุกทั้งสี่ประตูเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นะครับ โอ้โหเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เอ๊บอ่าซอกในเดิมหมดนะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ ดูได้เลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อมาเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะว่าไมล์ หกพัน นี่สภาพจะสวยสดใสขนาดไหนนะเปิดมาแล้วนะครับเครื่องยนต์เนี่ยคล้ายๆตัวแรกนะฮะแต่บอกก่อนว่าตัวนี้มีการอัพแรงม้าขึ้นเล็กน้อยเครื่องสเปคตัวแรกนะฮะจะใช้เครื่องแปดสิบหกแรงม้าตัวนี้ก็จะอัพขึ้นมานิดนึงนะเป็นเก้าสิบสองแรงม้านะฮะเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะแต่อัพแรงม้าขึ้นก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ลิตร วี วี ที ไอ อี นะฮะรองรับ อี ยี่สิบ ได้ด้วยอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยประมาณสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรคันนี้โครงสร้างด้านหน้าเดิมหมดนะฮะหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมอ่ะดูซอกในกันก่อนเลยฮะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูกลมคมกริบซอกในเดิมหมดนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมๆจากโรงงานหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะรูกลมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบสติกเกอร์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะรูกลมคมกริบนะซอกในเดิมหมดดูได้เลยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบฝั่งนี้ ศูนย์ อาร์ นะฮะตัวอักษร ศูนย์ อาร์ คมคมตรงนี้ตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมคมนี่ หนึ่ง อาร์ นะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบใช้แค่ หกพัน กิโลเมตรสภาพโคตรใสบอกเลยนะว่าโคตรใสสภาพนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สไม่เคยลุยน้ำไม่เคยชนหนักอะไรโอ้โหซอกในตรงนี้ดูค่อนข้างง่าย เจ็ด อาร์ ฮะฝั่งขวานี่จะลงท้ายด้วย R หมดนะฮะแล้วแต่ว่าตัวอักษรมันยึกมันคือตำแหน่งอะไรนี่ตำแหน่งหมายเลขเจ็ดนะฮะตัว R ส่วนคานนั้นน่าจะตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนะรูกลมคมกริบไดชาร์จเดิมจากโรงงานของโตโยต้านะฮะยี่ห้อเดนโซแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบคานหน้ารุ่นนี้จะมีพลาสติกบังนะแต่ว่าเรารับประกันว่าคานเดิมแน่นอนนะฮะนะสวยงามจากตรงนี้จะมองเห็นเลขเครื่องแบบชัดๆเลยนะฮะ สาม เอ็น อาร์ ห้าสี่ห้าสองแปดแปดสาม นะครับอ่ะก็คานหน้าเดิมหมดนะฮะ คานหน้าเดิมหมดรูกลมคมกริบแชสซีมองลงไปจะมองเห็นเม็ดอาร์คอย่างสวยงามนะครับก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบกริบนะรูกลมรูคมนะฮะอ่าฝั่งนี้ก็ดูค่อนข้างง่ายนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบรูกลมนะฮะแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะรูกลมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะรูคมน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรฝั่งซ้ายจะลงท้ายด้วย L นะฮะ หนึ่ง L นะฮะเบ้าโช้คเดิมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมคมกริบนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูกลมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับฝาโปรงเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับรูกลมคมกริบนะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้ รูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูกลมรูกลมสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมนะรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะครับตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะรูกลมรูกลมและฝากระโปรงแท้อย่าลืมสลักคำว่าโตโยต้า อ่าสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฟิตมากเหมือนรถใหม่เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันดีกว่าไปอ่ะเรามาดูด้านในกันเลยนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะสเปคของ หนึ่งจุดสอง Entry ก็จะได้เบาะผ้าสีดำนะฮะ ตัดกับริ้วริ้วลายสีน้ำเงินน้ำเงินนะฮะก็สภาพก็สดใสสวยงามตามมาตรฐานนะฮะพออายุรถนี่น่าจะแค่หกเดือนกว่าๆเองนะฮะด้านหลังนะฮะก็มาด้วยเบาะผ้าเหมือนกันนะฮะด้านหลังก็จะมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ไอโซฟิก ให้ด้วยนะฮะก็ขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะฮะด้านหลังมีกล้องมองหลังจากโตโยต้ามาให้ด้วยนะฮะขอบพระคุณโตโยต้ามากนะผม minor change แล้วก็ให้กล้องหน้ากล้องหลังนะบันทึกมาได้ด้วยนะสุดยอดมากนะผมไม่ต้องแถมแล้วโตโยต้าให้มาเรียบร้อยนะครับก็สภาพด้านหลังก็ถือว่าสวยนะส่วนใหญ่น่าจะ ใช้อยู่คนเดียวแหละนะไม่มีรูโยนของอะไรไม่มีนะแต่หัวหมอนก็มีครบนะนั่งได้ห้าคนนะครับสภาพเบาะก็ เดิมๆฮะเดิมๆเป็นเบาะผ้านะครับ ด้านหลังไม่มีช่องเก็บของอะไรนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่มีกระจกไฟฟ้าให้มีมือจับให้มีฟิล์มให้อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหน้าดีกว่าอ่ะมาเลยครับท่านผู้ชมคันนี้เราจะได้กุญแจธรรมดานะจ๊ะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะไม่ใช่ push start นะครับวันนี้จะสตาร์ทด้วยความรวดเร็วนะฮะตัวนี้เลขไมล์ปัจจุบันนะ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับโอ้โหสภาพสดมากๆนะฮะสภาพสดจริงๆตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Entry นะฮะก็ Minor Change แล้วนอกจากจะอัพแรงม้าเพิ่มขึ้นแล้วสิ่งที่เด่นชัดที่สุดนะฮะคือ Toyota แถมกล้องหน้ากล้องหลังเรามาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกล้องบันทึกทั้งหน้าบันทึกทั้งหลังให้นะเรียบร้อยเลยขอบพระคุณ Toyota มากๆนะครับพวงมาลัยนะฮะเป็น Multi Function แต่ไม่มี Cruise Control นะฮะแต่ก็รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับระบบความปลอดภัยยังจัดหนักเหมือนเดิมนะฮะถุงลมนิรภัย AIRBAG เจ็ดใบพร้อมกับเบรก ABS นะหนึ่ง สองที่เสาสาม สี่เสาข้างหลังห้า หกแล้วก็ตรงที่สะโพกเจ็ดใบโอ้ให้มาเยอะแยะเลยนะฮะกระจกนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานที่คนขับเป็นแบบออโต้นะฮะส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น Entry เพราะฉะนั้นปรับเลนส์ด้านในด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะถ้าจะพับพับด้วยมือนะพับด้วยมือก็มีข้อดีในเรื่องของความทนทานนะไม่จุกจิกไม่เสียง่ายที่ทำการเพิ่มระบบ auto start auto stop มาด้วยแต่ว่าเป็นระบบที่ผมค่อนข้างจะไม่ชอบนะค่อนข้างรำคาญเพราะฉะนั้นผมก็จะปิดไปอ่ะปิดไปซะนะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดระบบกันลื่นไถลเหมือนเดิมนะฮะ central lock ใช้งานได้ตามปกตินะครับอ่ะมาต่อที่ด้านหน้าตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำเป็นพลาสติกล้วนๆนะฮะก็มาในสไตล์เรียบๆ minimalist ก็ตามราคาตามสเปคนะฮะแอร์เป็นแอร์ธรรมดานะฮะสามารถปรับทิศทางได้นะครับปรับความแรงได้ปรับอุณหภูมิได้แต่ไม่ใช่ดิจิตอลนะฮะมีไล่ฝ้าหลังมาให้นะครับช่องแอร์ก็เป็นแบบธรรมดามาตรฐานระบบเครื่องเสียงเป็นแบบคลาสสิกนะฮะเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะฮะ เล่นวิทยุได้นะครับแล้วก็มีรู ยู เอส บี ให้ เอ ยู เอ็กซ์ ให้แล้วก็ต่อบลูทูธได้เล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้นะครับระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะฮะก็ใช้งานง่ายๆนะครับ เป็นเกียร์สายพานนะฮะใช้งานง่ายๆสภาพคอนโซลก็ยังสวยงามมีร่องวางแก้วน้ำให้สองร่องนะครับ แล้วก็วัสดุอะไรต่างๆนานานี่แทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ให้เบรกมือเป็นแบบธรรมดามีที่เท้าแขนให้เออดีเว้ยมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักให้นะครับนะเพดานสีเทาสดใสสวยงามนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะมีไฟส่องสว่างตรงกลางหนึ่งที่ด้านหน้าสองที่ที่บังแดดก็โล้นๆไม่มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับโล้นๆโอ้มาโล้นหมดเลยเว้ยไม่มีอะไรให้โอ้โชคดีมากเลยครับพี่น้องแม้ว่าจะเป็นรถยึดนะฮะแต่เรายังได้แฟ้มมาฮะขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากที่กรุณาแถมมาให้นะเพราะบางคันบอกก่อนนะรถยึดบางคันต้องวัดดวงนะเปิดมาโล่งโจ้งไม่มีอะไรคันนี้เราได้มาครบเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะเพราะฉะนั้นคันนี้เราจะได้คู่มือและแฟ้มครบเลยนะฮะคู่มือใช้งานนะครับคู่มือถุงลมนิรภัยนะฮะ อ่านะครับสมุดรับประกันคุณภาพอะไรทั้งหลายแหล่แต่ของ Toyota เขาไม่มี book ที่เอาไว้ให้พนักงานลงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ออนไลน์กันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ตั้งแต่ป้ายแดงยังอยู่ในนี้ครบนะฮะเยี่ยมเลยเรามาดูสำเนารถกันหน่อยซิโอ้เนี่ยฮะท่านผู้ชมผลิต สองพันยี่สิบ นะฮะที่เราดูข้างรถก็คือมิถุนา สองพันยี่สิบ อายุรถเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะฮะน่าจะประมาณแปดเดือนเก้าเดือนประมาณนี้นะฮะอายุรถประมาณ แปดเก้า เดือน กรกฎาคมหกสามนะครับภาษีหมดก็ภาษีหมดหกสี่กรกฎานี้นะฮะ ทะเบียนกรุงเทพนะโอ้คันนี้โชคดีได้รถกรุงเทพด้วยนะฮะสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับเลขเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ สี่ห้าสองแปดแปดสาม อ่าตรงๆกับที่เราส่องเมื่อสักครู่นะครับเลขตัวรถนะ เอ็ม อาร์ สอง บี อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย หนึ่งสามสี่สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะต้องตรงกับสติกเกอร์นะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยซีซี เก้าสิบสอง นี่อัพขึ้นเป็น เก้าสิบสอง แรงม้าแล้วเพราะฉะนั้นก็จะแรงและประหยัดกว่าเดิมนะครับยึดมาจาก Toyota Leasing นะครับโอเค ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนมือนะฮะยังไม่เคยเปลี่ยนมือรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะแตกต่างยังไงบ้างนะกับตัว แปดสิบหก แรงม้านะครับตรงนี้เครื่องยนต์มีการปรับแรงม้าขึ้นเล็กน้อยนะฮะก็แต่เครื่องยังบล็อกเดิมอยู่นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะก็ อารมณ์คล้ายๆเดิมนะฮะอาจจะต้องขับทางไกลถึงจะสัมผัสแรงม้าได้ระบบเบรกดีเยี่ยมนะฮะผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับช่วงล่างก็ดีแน่นอนนะฮะเพราะว่ารถค่อนข้างใหม่แอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมเดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยละกันนะฮะว่าจะแคบขนาดไหนนะครับ อ่าโอเควงเลี้ยวก็ตามสไตล์รถอีโคคาร์นะฮะก็ทำได้ดีนะครับกับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับอ่านี่ผ่านแบบสบายๆนะขนาดว่าพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะฮะ อ่าวันนี้รถเยอะอ่ะโอเคถือว่าวงเลี้ยวค่อนข้างแคบมากๆทำได้ดีนะฮะมีจุดเด่นในเรื่องของราคาค่าซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างถูกมากๆนะฮะอะไหล่ก็ถูกและหาง่ายที่สำคัญเป็นรถแบรนด์หลักที่มีช่างคุ้นไม้คุ้นมือเป็นอย่างดีนะใครที่หารถเป็นคันแรกอยากจะได้รถที่ไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่ต้องดูแลเยอะนะแล้วก็ถูกในเรื่องของทั้งความประหยัดน้ำมันแล้วก็ค่าอะไหล่ก็แนะนำคันนี้เลยนะ สองพันยี่สิบ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ไมล์ หกพัน ไปเดี๋ยวเราไปสู่ราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันครับอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่มองหา Yaris Ativ สภาพสดๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะฮะต้องรีบแล้วนะฮะแนะนำคันนี้เลยนะปี สองพันยี่สิบ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ไมล์ หกพัน อ่าราคารถใหม่ป้ายแดงนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอายุรถยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะฮะหกเดือนยังไม่รู้ถึงหรือเปล่านะฮะการเลขไมล์แค่ หกพัน กิโลเมตรรถบ้านมือแรกมือเดียวแต่ย้ำนะฮะเป็นรถยึดจาก Toyota Leasing นะรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยวันนี้นะฮะอายุรถน้อยๆเลขไมล์แค่ หกพัน ยังเหลือ warranty ห้างของ Toyota อีกสองปีกว่าๆใช้ warranty ห้างต่อได้เลยนะฮะปกติ Walk in หน้าร้านนะเราขายอยู่ สี่แสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube เงินสดนะฮะลูกค้าที่ซื้อเงินสดผมขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะฮะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แต่ขอยอดจัดสัก สามแสน บาทขึ้นไปนะครับหรือใครเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะผมลดให้อีก สามหมื่น บาทเหลือเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเป็นค่าจัดค่าโอนและค่าประกันภัยชั้นสองบวกนะใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นนะฮะเจ็ดสิบสองงวดงวดละประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทหรือวันละ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะเราก็จะได้ขับ Yaris Ativ เท่ๆสีแดงได้ล้อแม็กได้ไมล์แค่ หกพัน ก็อย่าช้านะฮะย้ำกันอีกทีนะยังเหลือ warranty ห้างอีกสองปีกว่าๆนะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไรต่างๆของ Toyota ยังมีให้พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Toyota เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้ถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีนะแถมกล้องหน้ารถมีและกล้องหน้ากล้องหลังเขามีมาให้แล้วนะพอไปตามนี้เลยนะฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะอย่าช้านะรีบทักทายกันมาได้ที่ ไลน์ Official ของเรานะ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map แล้วพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานครเปิดบริการทุกวันและเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนๆผมจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ